สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ก็จะมา พูดถึง ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ค่อนข้างที่จะหากินยากนะครับ บางคนนั้น แทบจะไม่เคยกินก็ว่าได้นะครับ ก็คืออันนี้ครับ นี่นะครับ นี่ อัมพวาครับเพื่อนๆครับ นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า คางคกนะครับ ลูกคางคกนะครับ หรือว่า อัมพวา ถ้าเป็นภาษากลางก็จะเรียกว่าอัมพวานะครับ จะมีเยอะใน อำเภออัมพวานะครับ จังหวัด สมุทรสงครามนะครับ ก็เลยมีชื่อว่าอัมพวานะครับ มี เป็นร้อยปีนะครับสำหรับ อัมพวาอำเภออัมพวานะครับ ส่วนที่อื่นๆก็มีกระจัดกระจายออกไปนะครับ โดยเฉพาะ3จังหวัดบ้านผมนะครับ ก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่เยอะนะครับ นานๆจะเจอสักทีนะครับ นี่นะฮะ คางคกนะครับ ภาษา มาลายูเรียกว่า กระเตาะปูนะครับกระเตาะก็คือตบปู ก็คือรวมๆแล้วก็คือคางคกนะครับ นี่นะฮะ วันนี้ไปเดินตลาดนะครับ ก็เลยเจอนะครับ ก็ซื้อมานะครับกิโลละ30 บาทนะครับ ซื้อมาครึ่งกิโลนะครับ เพราะของมันมีแค่นี้หมดแล้วเหลือครึ่งกิโลนะครับ ลูกอัมพวานั้นหรือลูกคางคกนั้นมีสรรพคุณเป็นยานะครับ มากมายนะครับ สมัยก่อนก็ช่วยรักษา โรคมาลาเรียนะครับ มีประโยชน์ตั้งแต่ราก ยันใบนะครับ ใบก็เอามาต้มนะครับ ใช้ ถ้าจำไม่ผิดใช้ล้างแผลอะไรนี่นะจากข้อมูลที่ศึกษามานะครับ แล้วก็ในส่วนของผลของมันนะครับ ก็มี วิตามิน ต่างๆนะครับ ช่วยให้ร่างกายนั้นสดชื่นนะครับ แล้วก็เป็นยาด้วยนะครับ หลายๆอย่างลด ความดันนะครับ ใครที่เป็นความดันก็สามารถที่จะ ทานได้นะครับ ก็วิธีกินก็คือ ผ่ากินนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็เราก็ผ่ากิน หรือใครไม่อยากผ่าก็ใช้วิธีกัดกินแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับคางคกนะครับ ก็เลยมีชื่อว่าคางคก นะครับ แต่ถ้าจะเรียกให้เพราะก็คือลูกอัมพวานะครับ มีเยอะที่ อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะผ่า สักลูกนะครับเพื่อกินเป็นตัวอย่างนะครับผมกินใช้ จิ้มเกลือนะครับ บางคนก็กินสดๆก็ได้หรือว่าบางคนจะทำเป็น พริกเกลือก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะกินกับเกลือเพียวๆนะครับเกลือก็เป็นเกลือเม็ดนะครับโดยส่วนตัวนั้นชอบ เกลือเม็ดมากกว่าเกลือผงนะครับ นี่เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะครับนี่ ครับเราก็ตัดส่วน ก้านที่หัวนิดหน่อยแล้วก็หางนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ผ่าตรงกลางนะครับมันจะมีร่องกลางไว้แล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็ แบะออกแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เม็ดของมันนะฮะ นี่คือเม็ดสามารถที่จะไป เพาะปลูกได้นะครับส่วนของเม็ดของมันนะครับ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดออกหน่อยนะเพราะว่ามันออกดำๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาส่วนกลางนี้ออกหน่อยนะครับ นี่นะฮะ นะครับไม่ต้องปอกนะครับกินแบบนี้นะฮะ ล้างให้สะอาดแล้วกินแบบนี้ไม่ต้องปอกนะครับ จากนั้นผมจะจิ้มเกลือนะครับ เพื่อให้มันติดสัก 2-3 ก้อนก็พอนะครับ นี่ อย่าให้เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็กิน เปรี้ยว เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวมากนักนะครับ มันจะมีความขมของเปลือกรวมอยู่ด้วยสามารถที่จะ ตัดกับความเปรี้ยวได้ดีนะครับ ให้รสชาตินั้นอร่อยนะครับ อันนี้ แก่นะครับเป็นลูกแก่มากนะครับก็เลยความกรอบนั้นจะไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นลูกที่ พอดีพอดีนะครับไม่แก่เกินไปก็จะมีความกรอบกว่านี้นะครับ นี่ เกลือนะครับ เกลือนี่ เกลือ เป็นยาวด้วยนะครับ อันนี้ลูกจะอ่อนหน่อยเดี๋ยวลองลูกนี้นะครับ อีกสักลูกนะครับ ใน Lazada นะครับ หรือว่า Shopee มีคนวางขายอยู่นะฮะกิโลละ100นะครับ ถึง100กว่าบาทก็มีนะครับ เพราะเป็นผลไม้ที่หายากเนี่ย อันนี้ลูกจะอ่อนหน่อยนะครับ อันนี้มันจะมีความกรอบนะครับ นี่แบบนี้ ครับเกลือนิดนึงนะฮะ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยฮะ กินสามารถช่วยคลายเครียดด้วยนะครับ หลับสบายครับ ความเปรี้ยวเนี่ยทำให้ร่างกายสดชื่น หลับสบายนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆครับ ใครที่ไม่เคยกินนะครับ ลูกอัมพวานะครับ หรือคางคกนะครับ ก็ลองหาซื้อดูนะครับ ในเว็บไซต์ช่องทางการซื้อขายในโลกออนไลน์ก็มีนะครับ Lazada Shopee อะไรก็มีคนลงขายอยู่นะครับ ก็ลองซื้อดูนะครับ มาลองกินถ้าใครไม่เคยกินนะครับ เพื่อจะถูกใจนะครับ เผื่อใครอยากจะลิ้มรสลูกอันนี้นะครับคางคก ภาษายาวี ภาษามลายู กาเตาะปูนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ